สวัสดีครับ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศภัทรภูภูรหัสศูนย์แปดเจ็ด ครั้งที่ เจ็ดสิบแปด วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ข้าพเจ้านายสมพงษ์ ภัทรรัตนานนท์ ภัทรภูภูรหัสศูนย์แปดเจ็ด ขอถวายเสียงสวด เสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปารินิพุตโต คุเนหิธารามาโนธานิปารามีหิจทัสสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสะ สารานังคโต ปูเชมิรัตตานัตตายังธรรมจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจักรวาเลสุตาขันจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมกตังสักเคกเมจรุเปสิริสิกขะรัตเถจังสิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตลุวนาคหาเนเคหวตุเมเคเตตุมาจยันตุเทวาทาราทะ ทาราวิสเมยขคันธภานาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราจานังสาทโวเมสุตันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพพานนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคามปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวด ติรัตนปชามคาถาพุทธังนะเมรัตตภูตสารีระจิตังธัมมังนะเมรัตตภูตสุวิสุสารังสังฆังนะเมรัตตภูตสุริสุระสิทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตตะวะหังสัมมาสโมสลิตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยอัญโยยาตายุทคุณะ โยคะวัปปะวัตตังอัสสุมิตยัมหิปิตะเถวายถาติทันเตเอกังวินาวินาตะ ตะทิตาเลสมะสัมภาเวนะโลเกกถาจิจะจิเลนจะจะปาตุภูมังคัมภี ญาณวิสยังอติทุตถสัทธังวินยูหิปันทิตะ ชะเนหิวิชัญญวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทัตจุปารัปภะนียังเกสัญจิสุทธวิทิตังคุณากายตายะนามาหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสะปุตสะตังมนัสสิสุทธปัสสาทะทานังปุญญาธิกานะมาสามะสามุตตมะตมะปุญญาภูมังทุกขาปมุจจนะมุขขสารนังคตานังภูเจละเหสุปารามังอภิปูชเนยังนิพพานาสัจจิกริยา ยุปานิสายัตถังสัมมาส กิเลสมาลาโสทะนาสิทธิยาจาสาธุหิอัตตกุสะเลหุปะเสวะนียังปาเนหิจาปิสารนังคะมะนิยเมวะตัสมาหิตังติระตานังสารนังคะตัมหะ ตันทิวังคานาเนสุนามัสสมานาปูเชมะจาปิสัสสะตังสุปะสันนาจิตตาตัฏฐานุจาริจาริยาสทารตาจะปุณเนนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโหนตุเยเจทะธัมมวินายัมหิปานานะภูโตโลกุตตราภิสามโยนิยโตสะโพชังตัสโสปานิสยาจายายะ อายัมปิโหนตุ วัตถุตเยปริจิโตสุปสาตะทาโล โยจักขุมาโหมาราปาจักโถสามังวะพุทโธสุขุโตวิมุตโตมารัสสะเตปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมัง ชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศีลสานามามิโลกัสสานาทัจจะวินายกัจจตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุสัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมัทธรัสสะสาลีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศีลสานามามิโมหปราทังอุปสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุธัมมัส เสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปาปูกิเลสเตชาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรนติสังฆังวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังศิล ศิลสิ ทิฏฐิงตันเตชะสะเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนมการอัตตคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทานโมมหาสังสัสสาปิวิสุทธิศีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัทัสสะรัตตานาตายัสสะสาธุกังนโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุยัสสปินโมการปะภาเวนะวิคันฉันตุอุปัฏฐวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุ สัพพทานโมการสะเตเชนะวิธิไม่โหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิโลตุมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพวะระหันเตหิทัสสะอิจาโรกาทาตุหิเยเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตานังทัสสานายะภิกขุสังคัญจะอากโถจตุนังสุทาวาสกานิกานังเทวานังเอตะทะโหสีอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมเตภิกขุสเตหิสเพวะระหันเตหิทัสสะอิจาโรกาธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตานังทัสสานายะภิกขุสังคัญจะยันนูมามยัมปิเยนะภควาเตนุสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยมติอกโถตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมันชิตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาภาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอคโถตาเทวตาภควันตานังเออภิวาเทตวาเอกามันตังอัถังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสามโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะปาราชิตสังคติอคโถอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตัตละภิกขุสมาทหังสุจิตังอัตตโนอุชุกัมมะกังสุสาราทีวาเนตานิขเหตวาอินทิยานิละขันติปันติตาติอคโถอปาราเทวตาภควโตปัตภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปริคังอินทรขีลังโหรัญจะมะเมชะเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุตันตาสุสูนาคติอคโตอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอคโตภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสานายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิ ไมหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอัตตาตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาละหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังนามาสิกโรธาภาสิสามิติเอวันพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัตโสสุงภควาเอตะทะโวจะสิโลกามนุสกัสสามิยถาตุมาตทัสสิตาเยสิตาสิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาลเลนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมานัสสาสุทาวิปัสสนามาราวิลาพิยโยปัญจสเตนตวาวเนกาปิระวัฏเตตโตอมันตยิสทธาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปามังลงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอามานุสานะทัสนังอเปเกสตะสัตมัททักสุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อามานุสานะทัสสุงอเปเกนันทมัถุงทักขุงทิสาสภาพุทธาอาหุงตัญจะสพังอภิยายาวิวคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสทธาสาวเกสัสเลละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสหัสสะวายะขาสุมมากาปิ ละวัฏวายที่มันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกัมมุงวิสุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมาวตายักขานานาตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกัมมุงวิสุนังสมิติงวนังสาตากีลาติสหัสสายักขานานาตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกัมมุงวิสุนังสมิติงวนังอิเจเจโสทัสสหัสสายักขานานาตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกัมมุงวิสุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานาตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกัมมุงวิสุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาเคโกเวปุลสานิเวสนังพิยโยนังสตาสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชาเคโกโสภาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทาตาราโถภาษาสติคันธพานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามะพระราธิมันโตชุติมันโตนัมโตยัสสิโนโมทมนาภิกัมมุงกุนังสมิติงวนังทักกินันจาทิสังราชาวิรุโหตปาสาสติกุมทันทานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามะพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกัมมุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชา วิรูปโคปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามะพลา นาคานังอาธิปติมหาราชายัสสิโส อิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกัมมุงภิกุนังสมิติงวนังอุนตรัญจาทิสังราชากูเวโรตัปปะสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินทนามามะปราอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกัมมุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทาตารัตโถทักขิเนนาวิรุฬหโกปัจฉิเมนาวิรูปโกกุ กูเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทันทันลามานาทังสุวเนกาปีราวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจานิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทเสโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปานาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโพมโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวติมาพลูสิยวจสาเอเตจันเจจาราชาโนคันธภาสหยะลาชุภิโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาสภานาคาเวสาราสหัจกาสัพกัมภรัสตาราอาคูปายาคาสหยาทิพิยามุนามาทาตาราธาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปะขะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหาลันติทิพาทิชาปกีวิสุทธิจักขูเวหายาสาเตวนามัชฌาปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภัยันตทานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมมากาสีพุโตสันหาหิวาจาหิอุปาวหายันตานาคาสุปันนาสารนามะกังสุพุทธา ชิตาวิชลาหเทนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสาวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกันธามหาพิสมาตุลาธานาเวคสาเวปจิติสุจิติภะ จะปหาราโทนมุจิสหสาตัญจาภลิปุตตานังสเพเวโลจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุมุทธมุปาขมุงสามโยพทันเตภิกุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวีปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัสทากายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตจุติมันโตวนันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวีสาลิจะอัสมา จะทุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทัตมาคูปุรกิตวาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยัตมาคูปุรกิตวา นักขัตอานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวาสโวเสโทสักโกปะขะปุลินทโททเสเตสัทธากายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอาถาคุสาภูเทวาชารามาขสิขาอลิวัต ทกาลิทกาจาโรชาจะอุมาภุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยรุจิอาคูอาคูวาสาวาเนสิโนทเสเตสัทธากายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสัมมานามะสัมมนามานุสามานุสุตมาทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาถาคูหฤโยเทวาเจเยจะโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัทธากายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุกากามรุมหาลนาวะอาคูเวนะคาสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหารักขัจฉามิสกาจายสัสสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตสัทธากายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตนามันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เขมิตาตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมพิตการามาเสธาโชติ นามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอัฏฐาคูปาลานิมิตาทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมธมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสันเทสันสัตเถเตเทวานิกายาสเพนานัตตวานิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเจสติสทิสาสหปาวุฒชาติมัคคิลังโอคาตินานามาสวังทักเขโมคาตลังนาคังจันทังวาสิตาสิตังสุภามาปารามัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหัสสันนังกุมารโรติโสจะโสภาคะสมิติงวนังสหัสสะพามาโรกานังพาพามาทิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิมากายโยยัสสิโสทเสธาอิสราอาคูปัญจกวัสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลาเสนาอภิกามิปันสาคันหสมันทิยังเอถคันหถพันธธาราเคธาพันธมัตุโวสมันตาปริวาเลธามาโวมุนจิตาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตารามาหันจะสลังกัตตวานาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุวัติสังคุโตอสยังวเสตัญจะสพังอภิยายาวิวัคคิตวานะจักขุมาตโตมันติยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกลุงสุตวะพุทธศาสนังเลวิตาลาเคปะกามุงเนสังโลมันปีอัจยุงสเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุต ตังอเสวนาจะพารานังปันทิดานันจะเสวนาภูชาจะปูชนียานังเอ เอเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตะทารสสังโฆอนากุสลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมธรรมจริยาจะนาตะกานันจะสังโฆอนาวัชชากัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวีรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปามาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคาราโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตะ กตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมานานันจะทัสสนกาเลนะธัมมัสสจักกัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจฉิกริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานะสัพพะ มะปะชา ปราชิตาสัพพัทโสทิงอัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนะปริยังกิจิวิตังอิทาวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปานิตังนะโนสามังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทระตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุชายังวีระคังอามาตังปานิตังยะทัชชคาสักยมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสามัติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโทปาริวันนเยสุจิงสมาธินันตะลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเย เยปุคคราอัฏฐสตังปัสสันถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพรานิอิทัมปิธัมสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสัปปยุตตามนัสสาทัพเหนะนิกามิโน โคตมะสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอะมะตังวิไคหะลัทธามุทานิพุตติงพุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนาวังยัตถิสัมภวังวิรจติตาติจิตตายะติเกภวัสมิงเตขีนะพีชาวิรุหิฉันทานิพันติทีลายถายัมปทีอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอัตตาราปชาอัฏฐทันทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสาพามุนามาชิตังอปาชิตังกาลิยา ตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกปุณณสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชานะตาปันสตาอาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอนุสเวนะมาปารามาปารายามาอติกาลิยายามาปฏิกกะสัมปทานเนนะมาตักกะเหตุมานายะคะเหนะมาอาการาปาริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาทัพพะรูปตายามาสามโนโนคารุยะถาตุมตุมเมเหอัตตนาวาชาเนยยาถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาสาวจาอิเมธรรมาวิญญูคาราหิตาอิเมธรรมาสามัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตันติอาถาตุเมเหปัชชะเหยยาถายะถาตุมเหอัตตนาวาชาเนยยาถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนาวชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสันถาอิเมธรรมาสามัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอาถาตุมตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยาถาติ บทสิบ บทที่สิบห้า อุปนียบทสวดอุปนียสูตร อุปนียติชีวิมะปะมายุงชรูปานิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมาละเนเปกามาโนปุญญานิกริยาราถาสุขาวหานิอุปนียติชีวิมะปะมายุง มายังชรูปานิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมาละเนเปกามาโนโลกามิสังปะชาเหสันติเปโขโยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตัสสะตังตัสสะเปสัสสะสุขายะโหนติยังชีวิมาโนปะกโรติปุญญังธัมโมหะเวลักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนทุกขติงอัจฉติธัมมจาริสัพเพสังขาราอนิจจติยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสามะโขวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสมะโขวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสมะโขวิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปันนกชาดกอปันนกถานาเมเกทุติยังอาหุตักกิกาเอตทัญญายะเมธาวิงตังคันเหยะอปันนกังพหุงเวสรนังตันติปัปพาตานิวานานิจะอารามุขเฉตายานิมนุสาภาชัตพยตัดชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคามาสัพพะทุกขาปามุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะ สารานังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมา สัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุทัปปาทังทุกขสัจจะอติกัมมังอริยะ อริยัญจะอัตถังกิกังทุกขาปัสสะมะคามินังเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคามาสัพพะทุกขาปามุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานวาคเมยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตัมปะหีนันตังอปะตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอาละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นนั้นยังมาไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโย ธัมมังตัถะตัถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทามะนุพลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัญเชวกิจจามาตัปปังโกชัจยามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหินาหิโนสังขารันเตมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราเอวังวิหารามาตาปิงอโหรัตตมะตันที่ต่างๆเวภัทเทการโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพินทหปัญจพิน พินนหปัญจเวคณปาฐะชะชราธัมโมมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องผัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสมะโกหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของตนเองมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกัมมังกริสามิกัญญาณังวาปกาปกากังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินังปัญจเวกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาชนิทุกขาพยปตาชนิพยาโลกปตาชนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหสัมปทังปุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัมภาสปฏิสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพพนาภาวนาพิรตาโหนตุอัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาวรปตาปเจกยัญจยังพลังตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธามยังปฏิทานาคาถา โยพชามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิกะเลตหิงตหิงตาธัมเมนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตชาวิหารมันทะเลเทราชมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชะราพุทธาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสชาชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธัมมาวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสากโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสมังธัมโมธัมมัตถราจะปุคราสังโฆโนตุสามะโควะ อัฏฐายะจะหิตายะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานาคาถาหันธามยังปฏิทานาคาถาโยพชามเส ปุญญสัสสิทธิ ทานิกตัสสยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกาเยปิยาคุณาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌะตะเวลิโนสันตาติทันติโลกัสมิงเตทุมาจตุโว จะจะตุโยนิกาปันเจกตะตุโวการาสังสารันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุ เตสยะสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวานเตสังนิเวทยุง ขอสัตว์ทั้งหลายอื่นไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนร่วมแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น ไม่ มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวลาสุขะชีวิโนเขเขมัปปะทันจะปะปนตุเตสสาสิชตังสุภาเพราะเหตุนี้คืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทางธรรมขอทวยเทพทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่ทางสามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมาร และมารทั้งหลายสมบูรณ์พูนพร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดสกิจทุกท่านสาธุ ครับและในวันนี้กับผมนายสมพงษ์ภัทรรัตนานนท์ขอจบกิจกรรมสวดมนต์ความเพียรไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ